สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิงสูตรจากหลายๆอาจารย์เนาะรวมถึงสูตรของผมพร้อมนะครับ มีสูตรดีๆ หลายๆสูตรนะครับ มานำเสนอพี่น้องเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมข้อมูลต่างๆกันครับ แจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนเนาะว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง มามาเริ่มจากอันแรกเลยนะครับ เห็นพี่น้องทำหาอยู่เนาะเด่นสิบหน่วยล่างนะครับ สูตรของผมเอง งวดนี้สีใส่งานเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายสูตรพร้อมเนาะจริงๆว่าสิเฮ็ดคลิปแยกแหละแต่ว่าเบิ่งจากเวลาแล้วบ่น่าสิทันนะครับ สูตรยังเหลือหลายอยู่เนาะวิธีคำนวณนะครับพี่น้องเขาใส่หลักหมื่นนะครับของรางวัลที่หนึ่งอันนี้บวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกกับหน่วยล่าง บวกกับสิบครั้งที่สามร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกกับหน่วยครั้งที่สี่นะครับรวมกันแล้วได้ตัวใดเนาะไปบวกกับค่าของทีแต่ละตัวนะครับ หลายๆท่านกันนาสิคำนวณเป็นแล้วเนาะเพอสูตรนี้ก็ใส่ผมลงหกงวดแล้วเนาะก็เข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาตลอด ส่วนของงวดนี้ครับพี่น้องงวดนี้สิบหน่วยล่างนะครับ ได้เจ็ดศูนย์สามหกนะครับเจ็ดศูนย์สามหกแคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อพี่น้องอ่าอันนี้ใบเต็มๆนะครับ มา ต่อมาครับเป็นของแอดข้าวฟ่างนะครับงวดนี้เพิ่นให้เด่นสองกับหกนะครับจัดชุดไว้มีสอง หนึ่ง สอง สาม หก ศูนย์เม็ดเดียวให้สอง ห้านะครับเลขสามตัวมีเก้า ห้า สอง เก้า สอง ห้านะครับต่อมาครับของปีชาโจนะครับ เด่นบนนะครับที่จัดชุดไว้นะครับมีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หกนะครับเพิ่นเน้นเลขเก้าเนาะเลขเด่นมีศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง เก้าอันนี้ของอ๋ออันนี้ของงวดที่แล้วตัวที่เข่าเก้าสี่เนาะอ่ะอันนี้ค่อยของงวดนี้ครับพี่น้องงวดนี้เด่นเจ็ด หก แปดนะครับเด่นเพิ่นเน้นเลขแปดนะครับจัดชุดไว้นะครับมีเจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า แปด สาม เอ้ย แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เก้านะครับเร่งลายกับฝ้าว <laughs> เร่งลายกับผิดนะแคปหน้าจอตัวนี้ไว้เด้อพี่น้องอันนี้คือของวันนี้ มาต่อมาครับของมิสเตอร์บอลนะครับจริงๆงวดที่แล้วก็ลงเนาะพี่น้องบัดนี้ผมฟ้าวผมเลยบ่ได้เอามาเทียบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับงวดนี้เพิ่นให้ได้เลขเก้าเด้อพี่น้อง จากชุดไว้นะครับมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก หนึ่งเก้า หนึ่งหก แปดสอง แปดสามนะครับ เลขสามตัวที่เน้นเนาะมีห้าเก้าสามกับแปดเก้าสามนะครับ มาต่อมาครับของเน้นแก้วนะครับเด่นล่างเพิ่นให้แปดหกห้านะครับแปดหกห้า สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินยาวที่สุดของเพิ่นเนาะ ต่อมา คู่โต๊ดบนนะครับของแอด mook นะครับงวดที่แล้วเข้าแปดเก้าเนาะมันเข้าคู่โต๊ดนะครับออกแปดเก้าสี่นะครับ งวดก่อนๆกับ เข่าอยู่เนาะพี่น้อง อ่าบางที่กับมาตะเหล็กเด่นก็มีนะครับหลุดก็มี มาของวันนี้เด่นเลขเจ็ดนะครับเด่นเลขเจ็ด พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งแล้วกันเนาะ มาต่อมาครับ ของใบนี้นะครับอ่านาสิของทั้งแขกเพิ่นเนาะเด่น เด่นบนนะครับเพิ่นให้หกหนึ่งแปดนะครับหกหนึ่งแปด มาต่อมาครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ชุดล่างตรงๆเนาะชุดเน้นเพิ่นมีหกสี่ แปดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งชุดเต็มเนาะอันนี้คือชุดเต็มนะครับ อ่าท่านใดตามอยู่แคปหน้าจอไว้เบิ่งแล้วกันเนาะ มาต่อมาครับของอาจารย์วันชัยนะครับหลักร้อย สูตรนี้ให้เด่นเลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์หลักร้อยนะครับ ต่อมาร้อยบนนะครับ สูตรนี้ให้ศูนย์กับหกเลขศูนย์ชนกันกับอาจารย์วันชัยเมื่อกี้นะครับ มาต่อมา วันนี้เป็นสูตรผมเนาะบัดนี้ อ่าเป็นเลขจากสูตรนะครับซื้อสูตรว่าเสาห้า งวดที่เก้านะครับฟังใส่มือเข่าหาหนึ่งเข่าล่างเนาะ งวดที่สิบบ่เข่า งวดที่สิบเอ็ดเข่าหนึ่งหาหาหนึ่งเข่าล่างนะครับ งวดที่สิบสองเข่าหาศูนย์เข่าล่าง เข้าล่างสามงวดแล้วเนาะ แล้วก็งวดที่แล้วครับฝั่งซ้ายมือนะครับ มาบนล่างนะครับ สี่ห้าห้าสี่เนาะกับ สี่เก้าเก้าสี่นะครับ เข้าตกกลับ ส่วนของงวดนี้ครับ ผมลงให้พี่น้องเบิงสิบสามงวดนะครับ สิบสามงวด เข้าแปดงวดนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หกสิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ งวดนี้มี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด นะครับ งวดที่แล้วมาบนล่างเนาะสูตรนี้ มาต่อมาครับ อีกสูตรหนึ่งซื้อสูตรว่า ปราการทองคำนะครับ ในงวดที่เจ็ดนี่เข่าศูนย์เก้าเข่าบนนะครับ งวดที่แปดเข่าสองสามเข่าล่าง งวดที่เก้าบ่เข่านะครับ งวดที่สิบบ่เข่าเนาะ งวดที่สิบเอ็ดคืองวดที่แล้วนะครับ เข่าหาซีเข่าล่างนะครับ งวดนี้งวดที่สิบสอง ผมลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะสิบเอ็ดงวดนะครับ เข่าหางวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับ สี่สิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในงวดนี้ จัดชุดไว้กับซิมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า หก สอง หก ห้า หก เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด นะครับ แคปหน้าจอไปด้วยพี่น้องเอาประมาณนี้เนาะ มาสูตรต่อมาครับ ซื้อสูตรว่าแม่นจริงๆนะครับ ในงวดแรกที่ผมลงเนาะฟังสายมือนะครับ เข่าหนึ่งหาหาหนึ่งเข่าล่างนะครับ งวดที่สองมาเตอร์เหล็กเด่นนะครับเลขเก้า แล้วก็งวดที่สามนะครับ เข่า หาหนึ่งนะครับ เข่าล่าง งวดที่สี่เข่าศูนย์ห้าหาศูนย์เข่าล่างนะครับ แล้วก็งวดที่ห้าเนาะงวดที่ห้า บ่เข่านะครับบ่เข่าตัวอย่างเลขเด่นกับบ่มาเนาะ ส่วนงวดที่หกนะครับ ผมลงให้พี่น้องเบิ่งหางวดนะครับ เข่าสามงวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ งวดนี้มีเด่นสาม สี่ ห้านะครับ จัดชุดไว้มี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม นะครับ อันนี้ แม่นจริงๆ มาต่อมาครับ ท่านประธาน สูตรท่านประธานนี่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งสองงวดเนาะงวดแรกที่ลงบ่เข้านะครับ งวดที่สองเข้าสี่ห้าห้าสี่เข้าล่างเนาะส่วนมากนี่สิเข้าล่างสลายเนาะหลายๆสูตรนะครับบัดนี้งวดที่สามฝั่งขวาอ่าขวามือนะครับ ในงวดนี้มี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง แปด สี่ แปด แล้วก็เจ็ด แปดนะครับมีทั้งหมด สิบสามชุดเนาะงวดนี้ มาต่อมาครับ เลขจากสูตรนะครับอีกสูตรหนึ่งเนาะชื่อสูตรว่าเสือทองนะครับในงวดที่สี่เขาหนึ่งหาหาหนึ่งนะครับเขาล่าง งวดที่ห้ามาบนล่างนะครับงวดที่ห้า งวดที่หกว่าเข่านะครับงวดที่หกว่าเข่า งวดที่เจ็ดเข่าศูนย์หาหาศูนย์เข่าล่างนะครับ แล้วก็สามเจ็ดมันมาคูโตดเนาะ แล้วก็งวดที่แปดนะครับว่าเข่า ส่วนงวดนี้ครับเป็นงวดที่เก้านะครับในแปดงวดที่ผ่านมาเข่าสี่งวดนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่างวดนี้มี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด แล้วก็แปด เจ็ดนะครับเสือทอง มา เบิดแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อเนาะยังเหลืออีกหลายสูตรแห้งนะครับพยายามเล็ง แล้วก็ ถ้า บ่ทันจั่งใดก็สิ บ่ได้เอาสถิติให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นสูตรของผมนะ ลาไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ